โลกมันจะหมุน โลกมันหมุน อินเดีย พูดดังๆอินเดียโว้ย ตัว ตัวเอง
ไม่สบายจะให้ปลอดภัยเนาะ
คุณจะมามัดผมทำไม ไม่
ถ้างั้นป้า
ผมไม่ยอม ผมจะไปฟ้องตำรวจด้วยถ้าคุณมามัดผมอ่ะ
ชื่ออะไร
ถามผม ผมถามคุณก่อนคุณชื่ออะไร
หมอชื่อออนนะคนไข้ชื่ออะไร
ชื่อ จอห์น
จอนนี่ จอนนี่อาการเป็นยังไงบ้างตอนนี้
จะกลับบ้าน
จะกลับบ้านนอนเลยครับอยู่นี่ไม่ได้นอนเลยอ่ะหลับเลยเหรอ
มันนอนไม่ได้โลกมันหมุนพี่
นอนไม่ได้โรคมันหมุน
โลกหมุนเลยผมนอนไม่ได้ผมจะออกกำลังกายซะด้วยพี่
หมุนแบบไหนบอกหมอหน่อย
ญาติเตียงเรียนนี้ ดูแลคนไข้ตัวเองนะคะ เพราะว่าตอนนี้คนไข้คุมตัวเองไม่ได้เนาะ
ผมอยากนอนที่บ้านปลอดภัยเย็นๆสบายสบาย
นั้นเราจะให้ปลอดภัยที่สุดถ้าคนไหนคุมได้ก็อยู่ระเบียบ
เอ้ย เบียร์ก็มีกินเว้ยเซ็งว่ะ
เตะเตะออกไปเลยเตะออกไปเลย
เบียร์ก็ไม่มีเว้ย กินเบียร์
ไฟไหม้
กินเบียร์
ไฟไหม้ครับหยุดคนไข้จุดไฟครับ
กินเบียร์ไหมเนี่ย
เตะเลย เตะเลยเตะเลย
กินเบียร์ไหม
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ย เฮ้ย หนู มาพี่หน่อยหนู เฮ้ยหยุดหยุดหยุดไอ้หนู หนูทำอะไรบอกพี่หน่อย หนูทำอะไร เป็นหมอที่ครับผม
เป็นหมอ มีอะไรคุยกับหมอก่อน มีอะไรคุยกับหมอก่อน
หนูทำอะไร
เบียร์บุหรี่ด้วยไหม
บุหรี่ด้วย LM แดง
บุหรี่เอาเอ็มแดง
ได้
หมอให้ซองนึงเลย
เอาแก้ใหม่ๆเลย
เดี๋ยวหมอให้คนไปเตรียมให้
เร็วๆผมเนี่ย วิ่งมาเมื่อกี้เหนื่อยเลยเนี่ย
กำลังมีคนเตรียมอยู่
บ้านวิ่งหนีผมไปแล้ว
วิ่งหนี
ได้ บ้านไม่รู้ใช่วิ่งหนีผมอ่ะ
พอแล้วมันจะหมดน้ำยาเขาเดี๋ยวก่อน
ขอให้ทุกท่านนะคะขนย้ายนะคะ รวมพลกันที่ตึกประสบสุขนะคะอยู่ด้านล่างนะคะ รวมพลกันที่ตึกประสบสุขที่อยู่ด้านล่างนะคะ
มาเพื่อระงับเหตุบุคคลคลุ้มคลั่ง บัดนี้ขอปฏิบัติแล้วครับ
คุณช้าอย่างนี้ผมทนไหวไหม เฮ้ย เตะบอลเนี่ย
เอาคนไข้เยอะหมอถามชื่อคนไข้อีกทีได้ไหมคะ เอาชื่อเล่นนะคะชื่อเล่นหมอจะได้เรียกง่ายๆคุณจอนนี่คุณจอนนี่
จอน ใช
ดูชื่อ่เพราะมากเลยมีชื่อเท่มากเลย คุณจอนนี่แล้วก็ออกเสียงถูกใช่ไหมคะ
นิดนึง
นิดนึง
คุณยังพูดไม่ถูกเลยคุณยังมาถามผมคุณยังไม่รู้จักชื่อผมแล้วผมจะพูดกับคุณได้ไง
เอาละสิหิวน้ำไหมคะตอนนี้หิวน้ำไหม
ฮะผมถามแค่นั้นแหละ พากันมาเยอะแยะ มากันทำไม
ครับสวัสดีครับ
ไม่ต้องมาสวัสดีผมไม่ไหว้พระ
เอามีอะไรครับมีอะไรเนี่ย
ผมไม่ใช่พระสวัสดีผม
มีอะไร
จะกินเบียร์
อยากกินเบียร์
ได้
โอ้ย
ด้วย
มามามาพาไปกินเบียร์เอามีดไปตามวางก่อน
ไม่
มามามาพาไปกินเบียร์แล้ว
คุณจะมานั่งกินกับผมตรงนี้เลย
เร็ว
ไป
เอามีดวางไว้ก่อน
วาง ก็โดนนี่ มีอะไรมาแลกเปลี่ยนอ่ะ เอาออกมากินตรงนี้ดิ ตรงนี้ไม่เหมาะเลย เข้าไปเนี่ย ไม่เหมาะ มีอะไรมาแลกกับผม เดี๋ยวก็มานะทุกคนเนี่ย มา มานี่ มานี่ ไป มานี่ วางทำไม ไม่วางเหรอ